ผู้ชายเลย
เดี๋ยวมึงทำอะไรแบบเป็นขุนศึกชนะศึกใหญ่ๆแล้วไงเดี๋ยวมึง นี่เลยไปขอองค์หญิงมาแต่งงานเลย
จากนี้พาพี่น้อง ชมบทบาทจากน้องบูนะครับหรือน้องดวงจรัสสุขจำรูน
ต้องคิดอะไรมาก
ไล่รำระบำมาแผนกับพี่น้องได้ชมครับนี่ครับ เมื่องานที่แล้วควงแส้ครับฟาดดับปากตัวเองครับ
เฮ้ย
ชนทิชา
เฮ้ย เฮ้ย
ชนทิชา
เฮ้ย
คุณเชียง
เฮ้ย
คุณเชียงชนทิชาจริงๆด้วย ทำยังไงดีนะคุณเชียง
ฮะ
ชนทิชา
ลงไปไม่ได้นะเว้ย
ทำยังไงแล้ว
นัดเลยนัด
คืนนี้ขี่ม้าเขียวปิดเลยครับ
นัดเลย
นัด นัดเลย
นัด นัดนัดไปไหนดี
นัดไปไหนก็ได้
เออ ชนทิชา
เออ
โลตัสโลตัสยุทธยา
ไม่ไปไม่ไปคนเยอะ
บิ๊กซี
บิ๊กซีก็ไม่ไป
บิ๊กซี
ปะโถมึงนัดที่แต่ละที่
เอ่อ
นัดที่มันนอกจังเลยไปนัดที่มันที่คนมันไม่น้อยคนไม่ค่อยมีอ่ะ
คนน้อย
ไปนี่เลยสนิทา
ๆที่ไหน
ป่าช้าเลย
ไปทำอะไรนะป่าช้า
ไปปลุกผี
คิดถึงชนทิชาคิดถึง
เฮ้ยกูคิดถึงมึงนะ เออกูก็ไม่ได้พูด
คิดถึง
เออ ตอนนี้ช้า
อยากคุยด้วย อยากคุยด้วย อยากคุยด้วย
โทรมาโทรมา ไลน์ไปไลน์ไป อะไร เดี๋ยวไลน์ไป
ชนทิชา ข้าอยากคุยกับเจ้าชนทิชา
ตอนนี้ชาเนี่ยขี่กัน
วนหลายเที่ยวครับ มาชักเวียนหัวเกิดความรำคาญครับ ก็สะบัดจน ราชธิดาธิชาตกจากหลัง
ตอนนี้ชาล้มทับหมา
ชนทิชา
ตอนนี้ชาล้มทับหมา อย่าไปช่วยเลยกระดูกโผล่แล้ว
เธอร้องให้ช่วยหลายคน
มาตายไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ฉันเอาม้าไปเก็บก่อนเดี๋ยวม้าหนี
วับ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  อีม้าตัวนี้นี่ขี้ตะไคร่ขึ้นแล้วมั้ง ม้าไม่ตายแล้วกูว่าคนจะตายใช่ไหม
ช่วยหญิงทีสิ
สงสารแต่ชนที่ชา
อย่าเข้าไป
เห็นเธอตกจาก หลังมา ดูดูก็น่า สงสาร จะก้าวขา ไปฉุด แต่แล้วต้องหยุด ก้าวย่าง แล้วก็ต้องถอย
ได้ไม่ได้
ออกมาห่างๆเพราะกลัว ถูกสั่ง ประหาร
ใจเย็น
ไม่กล้าจะเข้าไปประคอง
อย่าเข้าไป
ตามที่ เธอร้องบงการ
ไปช่วยเลย คำสั่งเหนือหัว คำสั่งอยู่เหนือหัว
ดูเรื่อง น้ำใจ รักชาติ ทำเหมือนขาด เมตตา ทำเหมือนไม่รัก ชนที่ชา ไม่ใช่ ปัญหา ที่อ่าน หากพี่ถูก ตัดคอ น้องจะขอร่วมตาย เธอ เหมือนไม่ใช่ ลูกผู้ชาย ไม่มุ่งหมาย สมาน ไม่ยอมเข้ามาเป็นหมอ เหมือนปล่อยให้ทอง ระเบิด เจ็บจะตายอยู่แล้ว ขอบใจเลย ขอบใจนะ
มึงร้องกูเป็นกรเลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ภูมิใจขนาดนั้นเลย
ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ากูเปลี่ยนชื่อมึงจะร้องได้ไหมเนี่ย
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นทางให้หน่อยนะเพื่อนนะ
เออ
ดูซิว่ามีใครมาหรือเปล่า
ได้
มีใครไหม
ไม่มี
จงรีบไปดู ต้นทาง
ไม่มีไม่มีใคร
แล้วรีบเข้ากลุ่ม อุ้มนาง กำลังคราง กำลังคาน
ดูไว้ดู
มาช่วยทำไม
เจ็บไหนหรือเปล่า ชนทิชา
ไหนบอกไม่ช่วยไง ไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องมายุ่งนะ
โอ้โห มานะแท้ๆนะคุณ ไม่เจ็บแล้วหรือไง
เจ็บสิ
เจ็บตรงไหน เออค่อยๆลุกก่อนได้ชนทิชา
ช่วยแน่นะ
เออ ระวังระวังยืนก่อนค่อยๆเย็บค่อยๆเย็บ
เออ ของประคองเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ
อ่ะ
อ่ะอะไร
กูประคองขาเดียวยกขาเดียว
ก็
เอ้ย
ก็นี่
ไม่ได้เรื่องเว้ย
ไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูก
อ่ะแล้วอุ้มยังไงอ่ะ
เอา
นี่ โอ๊ย
ว่าประคองไว้ดีกว่า เดี๋ยวกูทำให้ดู
เจ็บนะ
หลักมึงต้องแน่นก่อนเลยหลักมึงอะเอาให้แน่นก่อนเลยนี่เรียนโขนมาจะรู้
เดี๋ยวก่อนนะพี่ยา ยังไงยังไง
นี่ต้องแน่นเลยนี่เอาดิเอานั่งนั่งสิ
ยังไง ทำยังไงนะ
หันหลังนั่ง
ยังไงยังไง ยังไงยังไง
นี่แล้วก็ประคอง
แบบไหน ยังไงเนาะ
นี่มึงเอามือนี้ประคองคอกูสิ เออเนี่ยแล้วก็ประคองเนี่ย
ไม่ไม่เคล็ดไม่ยอกเหรอ
มึงเห็นไหมเนี่ย
ยังไง
มึงก็ดูสิเนี่ยประคองเนี่ย
แบบไหน ยังไงนะต้อง
มึงก็ดูสิ
แบบไหนนะ
ไอ้อีนี่ก็อะไรของ
แบบไหนนะ ดูไวกว่าด้วยรุ่นนี้
ปีหน้าเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไม
เอามาบ้านแดก กูเล่นแล้วยังสาวยังสวยอยู่
ถามว่าเธอ เจ็บข้างไหน เจ็บข้างซ้าย หรือข้างขวา
มันเจ็บ ข้างหลัง เจ็บข้างหน้า เจ็บแขนขา ทุกด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ที่เกาเนี่ย
อะไร
เจ็บหรือว่าอายตาปลาเนี่ย
มันเจ็บ
บ้ามีประจานตาปลา
ไม่มี
เออธิดาอะไร
ไม่มีแล้วตัดไปแล้ว
ตาปลา
ไม่มีแล้ว
อ๋อ ตัดเล็บอ่ะ
นี่ทำไมตัวมึงเหม็นจังวะ
เธอเจ็บที่ไหน กันแน่ ช่วยเปิดแผล ให้เย็บ
เย็บแบบมันโล่ง
อย่าเป็นเยอะนะเดี๋ยวจะเป็นเยอะ
มันจะเย็บ
ไม่ต้องคิดมาก อ๋อไม่มีเลือดแล้ว
ปวดเฉย
จะเย็บ
จ้ะ ตรงนี้ใช่ไหม
ฮะมึงเย็บมั้ง
ว่าโอ๊ยเจ็บ
แต่มึงไม่สบาย
โอ๊ยเจ็บ
ตรงนี้ใช่ไหม
พี่ ตะเข็บ
ค่อยๆนะ
เธอกัน
ตะเข็บเชิงกลางตรงไหนวะ
เจ็บ ที่ขา ข้างขวา เหมือนลูกสะบ้า จะหลุด
เดี๋ยวพี่จะจับให้ถูกจุด
สบู่อยู่ไหน
ดูแล้วสุด สงสารน่าสงสารไม่รู้ลูกสะพ้ายอยู่ไหน ตรงนี้ใช่ไหม หายใจไม่ออก
ปวดไปหมดเลยอ่ะ
หมดไปหมด
ขอ อุ้ม กระดานอ้อมไปที่กระท่อม ริมทาง
เออไปริมทางดิไปกลางทางโดนรถชน ไปแล้ว มีตาปลาจริงด้วยเว้ย ไอ้นี่มันพูดกันจริงๆตลอด